ปฐมกาลบทที่11หอบาเบล คนทั้งหลายทั่วโลกพูดภาษาเดียวกันและมีศัพท์สำเนียงเดียวกัน เมื่อพากันอพยพไปทิศตะวันออก ก็พบทุ่งราบในดินแดนชินา จึงตั้งหลักแหล่งอยู่ที่นั่น แล้วต่างคนต่างก็พูดกันว่า มาเถิด เราจงทำอิฐเผาให้สุกแข็ง เขาจึงมีอิฐใช้ต่างหิน และมียางมะตอยใช้ต่างปูนสอ เขาทั้งหลายจึงว่า มาเถิด เราจงสร้างเมืองขึ้นและก่อหอให้ยอดเทียมฟ้า ให้เราทำชื่อเสียงไว้ มิฉะนั้นเราจะต้องกระจัดกระจายไปทั่วพื้นแผ่นดิน พระเจ้าเสด็จลงมาทอดพระเนตรเมืองและหอที่มนุษย์ก่อสร้างขึ้นนั้น และพระเจ้าตรัสว่า ดูเถิด คนเหล่านี้เป็นชนชาติเดียว มีภาษาเดียว นี่เป็นเพียงเบื้องต้นของสิ่งที่เขาจะทำ และเขาตั้งใจจะทำอะไร ก็ทำได้ทั้งนั้น มาเถิด เราจงลงไป ทำให้ภาษาของเขาวุ่นวายต่างกันไป อย่าให้เขาพูดเข้าใจกันได้ พระเจ้าจึงทรงทำให้เขากระจัดกระจายจากที่นั่นไปทั่วพื้นแผ่นดิน คนเหล่านั้นก็เลิกสร้างเมืองนั้น เหตุฉะนี้จึงเรียกเมืองนั้นว่าบาเบล เพราะว่าที่นั่นพระเจ้าทรงทำให้ภาษาของเขาวุ่นวายไป และพระเจ้าทรงทำให้พวกเขากระจัดกระจายไปทั่วพื้นแผ่นดิน เชื้อสายของเชม ต่อไปนี้เป็นเชื้อสายของเชม เมื่อเชมมีอายุได้100 ปี ก็มีบุตรชื่ออาร์ปักชาดหลังน้ำท่วม2 ปี ตั้งแต่เชมมีบุตรคืออาร์ปักชาดแล้ว ก็มีอายุต่อไปอีก500 ปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่ออาร์ปักชาดมีอายุได้35 ปี ก็มีบุตรชื่อเชลา ตั้งแต่อาร์ปักชาดมีบุตรคือเชลาแล้ว ก็มีชีวิตต่อไปอีก403 ปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเชลามีอายุได้30 ปี ก็มีบุตรชื่อเอเบอร์ ตั้งแต่เชลามีบุตรคือเอเบอร์แล้ว ก็มีชีวิตต่อไปอีก403 ปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเอเบอร์มีอายุได้34 ปี ก็มีบุตรชื่อเปเลก ตั้งแต่เอเบอร์มีบุตรคือเปเลกแล้ว ก็มีชีวิตต่อไปอีกได้430 ปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเปเลกมีอายุได้30 ปี ก็มีบุตรชื่อเรอู ตั้งแต่เปเลกมีบุตรชื่อเรอูแล้ว ก็มีชีวิตต่อไปอีก209 ปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเรอูมีอายุได้32 ปี ก็มีบุตรชื่อเซรุก ตั้งแต่เรอูมีบุตรคือเซรุกแล้ว ก็มีชีวิตต่อไปอีก207 ปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเซรุกมีอายุได้30ปีก็มีบุตรชื่อนาโฮ ตั้งแต่เซรุกมีบุตรคือนาโฮแล้วก็มีชีวิตต่อไปอีก200ปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อนาโฮมีอายุได้29ปีก็มีบุตรชื่อเทรา ตั้งแต่นาโฮมีบุตรคือเทราแล้ว ก็มีชีวิตต่อไปอีก209ปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่อเทรามีอายุได้70ปีก็มีบุตร ชื่ออับราม นาโฮ และฮาราน เชื้อสายของเทรา ต่อไปนี้เป็นเชื้อสายของเทรา เทรามีบุตรชื่ออับราม นาโฮ และฮาราน ฮารานก็มีบุตรชื่อโลต ส่วนฮารามสิ้นชีวิตก่อนเทราผู้เป็นบิดาในแผ่นดินที่ตนบังเกิด คือเมืองเออร์ของชาวเคลเดีย อับรามกับนาโฮต่างก็ได้ภรรยา ภรรยาของอับรามชื่อซาราย ภรรยาของนาโฮชื่อมิลคา มิลคาเป็นบุตรีของฮาราน ฮารานเป็นบิดาของมิลคา และอิสคา ฝ่ายนางซารายนั้นเป็นหมัน หามีบุตรไม่ เทราก็พาอับรามบุตรของตนกับโลตหลานชาย คือบุตรของฮารานและนางซารายบุตรสะใภ้ คือภรรยาของอับรามออกจากเมืองเออร์ของชาวเคลเดีย จะเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน แต่เมื่อเขาทั้งหลายมาถึงเมืองฮารานแล้วก็อาศัยอยู่ที่นั่น รวมอายุเทราได้205ปี เทราก็สิ้นชีวิตในเมืองฮาราน